วงการ AI อัปเกรดเลเวลอีกหนึ่งสเต็ปเมื่อการทำวิดีโอด้วย AI สมบูรณ์มากขึ้น ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_Thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับทาง NEOTECH_Thailand ก็จะมาอัปเดตเรื่องของ AI กันบ้างนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง AIS ก็ได้สร้างความฮือฮาด้วยการสร้างโฆษณาจาก AI ทั้งเรื่องเลยนะครับ แล้วก็เฉลยคำสั่งหรือว่า prompt นะครับในช่วงสุดท้ายว่าได้ใช้คำสั่งหรือว่า prompt อะไรบ้าง ในการ generate โฆษณาชุดนี้ และเครื่องมือที่ทาง AIS นะครับได้ใช้ AI ในการ generate นะครับก็จะเป็น midjourney และ Motion ผ่าน Runway Gen 2 นะครับ ซึ่งใครอยากลองเล่นดูมากนะครับ ก็ลองไปป้อน prompt นะครับที่ทาง AIS เขาได้เฉลยไว้กันได้เลยครับ
ใช้แค่คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตบ้าน และศักยภาพของคน AIS 3BB Fiber 3 พร้อมอัปเกรดทุกบ้าน เพื่อสร้างอนาคตที่มากกว่า เพื่อคุณ
ส่วนล่าสุดนะครับก็มีการอัปเกรดเลเวลนะครับเรื่องของการ generate คำสั่งนะครับเพื่อรันวิดีโอและสร้างวิดีโอ ด้วยคอนเซปต์ Idea to Video ในรูปแบบ Realistic หรือว่ามีความสมจริงจากทาง PIKA ART นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้เข้าไปจอง Waiting List แล้วนะครับ ซึ่งทางแอดมินเนี่ยก็ลงสมัครแล้วก็รออยู่เหมือนกันนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า โดยสิ่งที่ PIKA Art 1.0 สามารถทำได้นะครับ ก็จะมีการสร้างวิดีโอเสมือนจริง จากคำบรรยายง่ายๆนะครับ หรือว่า prompt ของเรานั่นเอง รวมถึงการสร้างวิดีโอหรือแก้ไขวิดีโอด้วยคำบรรยายนะครับ การใส่โลโก้ขององค์กรเรานะครับเข้าไปในวิดีโอ การใส่รูปภาพเข้าไปในวิดีโอนะครับ แล้วก็การกำหนดมุมกล้องหรือว่าการเคลื่อนไหวนะครับ ให้วิดีโอสามารถเคลื่อนไหวเองได้ ซึ่งในคลิปนี้นะครับแอดยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่ามันยังเป็น waitlist อยู่นะครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะครับ หรือว่าถึงคิวเมื่อไหร่เนี่ย อาจจะลองนำมา generate prompt ให้ดูคร่าวๆได้นะครับ หรือว่าใครมีประสบการณ์การใช้งานนะครับ ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ
We gonna take it to the We gonna take it to the We gonna take it to
ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go.